โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับมะขามเปียก Channel อยู่กับแอดพีคนเดิม วันนี้มาอยู่ที่หน้าเกมของ a c t e c สาวท่านผู้ชมทุน343นะมาท่านผู้ชมแอดขอลองซื้อที่ bet เอ้ย bet 5ยังไม่พอท่านผู้ชมขอลองซื้อที่ bet ไหนดีวะท่านผู้ชมทุน300มาขอลอง bet 7เอ้ย bet 6เท่าไหร่นะถ้า bet 6 300นะ ถ้า bet 7 350ท่านผู้ชมโอเค มาจัดกันเลย นะ เรากดหมุนเนาะ แล้วมันเข้าได้ไงวะ เอา ฮะ งงอ่ะ เอางง งง งงจริงตอนนี้อะไรวะนี่เอา อะไรด้วยเอาเอ เอา เอ เอา ดอกแรกก็บิ๊กวินแล้วอ่ะน้องผู้ชมเอากินเต็มว่ะ เอา งง งงงงแบบงงสุดๆ มา งงงงแต่ว่าไม่ได้น้องผู้ชมงงแบบงงมาก งงจริงๆแต่มันก็ว่าไม่ได้2 10อ้าวนึกว่าจะจ่ายอย่างเบาอ่ะ อ๋อ ธรรมดาท่านผู้ชมของฟรีแต่งงอยู่หมุนแบบแรกเราสัตว์จะซื้อแต่เขียวมาเต็มหน้าท่านผู้ชมดอกนี้1,100เอาลั่นว่ะ เอาไง เล่นกับใครไม่เล่นโอเค bet 30ซื้อฟรีเกมเท่าไหร่นะ1,500ไหมวะ bet 40 2,000อ่ะไม่พอว่าละ มา1,500เอาให้หมดตัวไปเลยละกัน10รอบหมุนมาลุ้นฟรีเกมเดียวรู้เรื่องอ่ะ มาช่วยแอดเชียร์กันหน่อยดีกว่านะคุณผู้ชมว่าดอกนี้จะลั่นหรือว่าจะล่วง S โอ้โหแล้ว10ช่อง3อยู่ไหน ฮะ10ช่อง3อยู่ไหนเปลี่ยนเป็นแจ็ค โอ้โหมันไม่เปลี่ยนแจ็ค2ตัวถ้ามันเปลี่ยน2ตัวมันก็พอรู้เรื่องไง10ช่องแรกเพื่อน10ช่องแรกแล้วก็รูปแบบ S ช่อง3 Y แบบนี้รู้เรื่องอีก รู้เรื่องอีก1,800ไปดี เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับแอดพีบอกแล้วแอดมาสุดอะฟรีในฟรีต้องลง ไม่ลงเหรอไม่ลงเหรอ ลุ้น3ช่อง โชค ใครเชื่อมั่นในโชคชะตามั่ง โชคชะตาของแอดก็คือฟรีเกมไม่ลงแต่ดอกนี้หน้าฟ้าเต็มจอ เอาไปดี เอาไปดี ซื้อ1,500ได้มา 5,000นะผู้ชม ใครไม่สุดแต่แอดสุดอ่ะเดี๋ยวยอมเปิดหน้าถ้าไม่พอใจที่จะเปิดหน้าเดี๋ยวเปิดคนอื่นก็ได้เปิดใครดีอ่ะ หยอกเล่นนะผู้ชมแอดเป็นคนแบบสไตล์แบบฟรีสไตล์นะผู้ชมเฮ้ยขึ้นมา 6,000 แล้วนะ ว่าไม่ได้หน้าเขียวอีกเต็มจอ ไฟอัพคายไปดี 8,500 นะผู้ชม หวานเจี๊ยบเลยว่ะ ดอกเดียวรู้เรื่องผู้ชมคูณ30ด้วยนะเข้าอ่ะ ประเด็นก็คือสุดยอดมาก โอเคใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมานะผู้ชมเดี๋ยวแอดจัดให้แอดไม่เคยขัดแอดจัดให้ตลอดทุกเกมที่ต้องการเลยแอดจัดให้นะผู้ชม โอเค จัดไปอย่าให้เสียนะผู้ชม ฟรีเกมทั้งหมดได้ 8,700 ทุนเรามาไม่กี่บาทนะผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมแล้วเจอกันใหม่